เปิดตัวแล้วจ้า ชิปปี้ ศิรินทร์ โพสต์อวยพร วันเกิดแฟนหนุ่มลึกลับ ลงไอจี ชิปปี้ ศิรินทร์ ดาราสาวหน้าสวย หลังหัวใจว่างเว้นมานานหลายปี ล่าสุดเปิดตัวแล้ว แฟนหนุ่มคนใหม่ พร้อมโพสต์อวยพรวันเกิด แต่ไม่ขอเปิดหน้าอีกฝ่าย พร้อมคลิปสุดหวานหมดไต่หน้าจอ ชิปปี้ ศิรินทร์ ปรีดียานนท์ ดาราสาวมากความสามารถ เกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคม สองพันห้าร้อยสามสิบหก ปัจจุบันอายุ ยี่สิบเก้า ปีแล้ว เธอเริ่มต้นเข้าวงการจากการเล่นโฆษณา มิวสิกวิดีโอ ก่อนจะมีผลงานละครเรื่องแรกคือ The Sixth Sense สื่อรักสัมผัสหัวใจสอง ในบทเบญจา ปัจจุบันเธอเป็นนักแสดงอิสระแล้ว ในด้านความรัก หลังเลิกลากับแฟนหนุ่ม อองตวนปินโตไปหลายปี ชิปปี้ก็ยังไม่เปิดเผยหนุ่มคนใด ว่าเข้ามาดามใจเธอ มีแต่เพียงข่าวจี้เล็กๆกับพระเอกหนุ่ม บอย ปกรณ์ แต่ทั้งคู่ก็ยืนยันว่าเป็นเพื่อนกัน ก่อนที่ล่าสุดเจ้าตัวจะโพสต์คลิปอวยพรวันเกิดฝ่ายชาย ลงในไอจีส่วนตัว แต่ไม่เปิดเผยหน้าและนาม ว่าหนุ่มคนใดคือผู้โชคดีได้ครอบครองหัวใจของเธอ ซึ่งต้องบอกเลยว่า เห็นคลิปแล้ว น้ำตาลท่วมจอมากแม่ อิจฉาคนมีความรักหวานๆซะจริงเชียว ขอขอบคุณแหล่งข่าวจากมุมข่าวค่ะ